เปลี่ยนซีลกรุ๊ปนะครับ kx เก้าหนึ่ง สาม เอส เอ็กซ์
สวัสดีครับ ผมช่างปอนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนซีลกรุ๊ป
แผ่นเพจ เฟืองบาง
ซีลกรุ๊ปลูกปืนรั่ว
บูทกระลูกปืน ใส่ซีลกรุ๊ปนะครับเนี่ย โอลิงใส่ซีลเข้าไป แล้วหันด้านนี้มันลง ด้านโอลิงลง ใช้ไขควงนะครับ รีด ขันล็อก หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมนี่ผมไม่ได้ถอดออก คลายออกนิดเดียว ขันล็อกหกเหลี่ยม เพื่อล็อกน็อตตัวนี้ตัวใหญ่ นี่เฟืองนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่แผ่น สปริง สปริงแล้วก็บูท อืม บูท บูทแล้วก็ ลูกปืนนะครับ ปืนกรงนกตัวใหญ่ จากนั้นก็ไฟเฟืองหนา มันมีด้านของมันนะครับ ใส่ให้ถูกถ้าไม่ถูกดัน ดันลูกปืนแตก ฝาระเบิดออกมา เฟืองหนาเฟืองบางจะมีด้านของมันนะครับ ถ้าใส่ผิด ก็ใส่สันเกียร์กลาง แผ่น แผ่นอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกแผ่นสามสามเหลี่ยม เราจะมีแหวนทางล็อกไว้นะครับ <laughs> นี่ก็จะมีด้านเหมือนกันนะเอาด้านคมออก นี่ผมก็ เข้าใจตามอาการ เฟืองร่วมจักรวาลชั้นนอกนะครับ แล้วก็ใส่บูท ลูกปืน นี่ยังไม่ได้ออก แล้วก็เฟือง เฟืองบางก็มีด้านของมันเหมือนกัน ถ้าใส่ผิดด้านกัดแผ่นเพจ ลูกปืนร่วงแตก ด้านฝาเหมือนกัน เฟืองขับ ใส่เฟืองขับแล้วก็ใส่แผ่นเพจนะครับแผ่นเพจติดจระบีสักหน่อยหนึ่งกันร่วง แล้วก็ใส่ฝาปิดเลยครับ สลัดสปริง ตีตามรูสี่มุมเนี่ยแต่เราต้องแกะเอาเก่าออกก่อนนะ นี่ก็ หลังจากนั้นก็ เติมน้ำมันแล้วก็ลองได้เลยนะครับ น้ำมันเราจะเติมอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อยนะครับ อย่าเติมเต็มนะ ถ้าเติมเต็มเนี่ยมันดันออก แล้วก็จะคิดว่าซีลรั่วอีก รีดบอก
เกียร์กระต่ายด้วย
นะครับวิธีและขั้นตอนการเปลี่ยนซีลกรุ๊ปง่ายๆครับแค่ใส่เฟืองให้ถูกด้านแค่นั้น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ